หลังจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารกัญญารักษ์ของโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสามนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส ทรงเปิดอาคารกัญญารักษ์ ซึ่งทางโรงพยาบาลได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานชื่ออาคารดังกล่าว มีความหมายว่าอาคารรักษาผู้ป่วยสตรี สร้างแล้วเสร็จเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อให้บริการการรักษาพยาบาลสำหรับสตรีในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสและใกล้เคียง เป็นการปรับการให้บริการแก่ประชาชน ให้สอดคล้องกับวัฒนธรรมและบริบทของพื้นที่ โดยเป็นอาคารสูง สี่ ชั้น ประกอบด้วย หอผู้ป่วยอายุรกรรมสตรี ยี่สิบแปด เตียง หอผู้ป่วยศัลยกรรมหญิง ยี่สิบแปด เตียง หอผู้ป่วยกระดูกหญิง ยี่สิบแปด เตียง และหอผู้ป่วยสูตินรีเวช ยี่สิบแปด เตียง
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ทรงเปิดอาคารกัญญารักษ์ซึ่งเป็นนามพระราชทานมีความหมายว่าอาคารรักษาผู้ป่วยสตรีเพื่อให้การรักษาสำหรับผู้ป่วยสตรีโดยเฉพาะสอดคล้องกับวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของประชาชนซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวไทยมุสลิมลดความเสี่ยงในการปฏิบัติตัวระหว่างชายหญิงที่ขัดกับหลักคำสอนทางศาสนาเป็นอาคารสูงสี่ชั้นมีหอผู้ป่วยอายุรกรรมสตรีหอผู้ป่วยศัลยกรรมหญิงหอผู้ป่วยกระดูกหญิงและหอผู้ป่วยสูตินรีเวช โอกาสนี้ทรงเยี่ยมและพระราชทานสิ่งของแก่ผู้ป่วยโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ให้บริการทั้งรักษาพยาบาลและเป็นสถานที่จัดการเรียนการสอนแก่นักศึกษาแพทย์ของศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาคลินิกร่วมกับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ด้วย